สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สุสาน ของวัดเส้าหลิน วัดเส้าหลินก็อยู่ข้างหลังเนี่ยแหละครับ การเกิดพุทธศาสนาในประเทศจีนนั้นเป็นสิ่งที่แปลกอยู่เรื่องหนึ่งครับว่าวัดเส้าหลินนั้นเป็นการรวมพุทธศาสนา แล้วก็ศาสนาเต๋าแล้วก็มีศาสนาหลู่ สามศาสนานั้นมาอยู่รวมด้วยกันที่วัดเส้าหลิน วันนี้สิ่งที่เราน่าจะศึกษากันนะครับว่าในโลกนี้คงมีไม่กี่แห่งที่มีหลาย ๆ ศาสนานั้นสามารถรวมกันได้เช่นที่วัดเส้าหลิน วัดเส้าหลินนั้นถือว่าเป็นเวทีของความคิด เป็นเวทีของการเผยแพร่สิ่งที่ดีงามให้กับคนนั้นได้ไปฝึกได้ไปศึกษาได้ไปอบรม ตัวเองเพื่อการเป็นคนดีครับ วันนี้สิ่งที่ผมเห็นในวัดเส้าหลินนั้นก็คือประวัติศาสตร์ครับ ประวัติศาสตร์ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งก่อสร้าง ประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในวัดที่วัดเส้าหลินนั้น สิ่งที่เห็นนะครับ ต้นไม้บางต้นนี่มีอายุถึง 1,500 ปีเลยทีเดียว ปีหนึ่งนั้นที่วัดเส้าหลิน ปีที่แล้วนั้นมีคนมาเที่ยวที่นี่ประมาณ 8 ล้านกว่าคนครับ แล้วเฉพาะตั๋วอย่างเดียวนะครับที่เป็นรายได้ของวัดนั้นพันกว่าล้านบาทครับ ถ้าเกิดเราไปดูนะครับ ในเรื่องของพระนั้นแบ่งออกเป็นอย่างนี้ครับ ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเป็นพระที่เข้ามาเพื่อจะมาฝึกทางด้านกังฟู แล้วก็เรียนเป็นพระ แต่อีกประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นก็จะเป็นการเรียนรู้ทางด้านพุทธศาสนา แต่ไม่ฝึกกังฟูครับ แล้วก็การฝึกของวัดเส้าหลินนั้นต่อมาก็ได้กลายเป็นการฝึกทางด้านเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับ เพราะว่าพระนั้นปกติแล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไร ตอนนี้คนนั้น เอาความคิดทางพระแล้วก็ความคิดทั้งการออกกำลังกายนั้นเอามารวมด้วยกัน ฉะนั้นวันนี้วัดเส้าหลินนั้นได้เปิดสาขาไปหลายประเทศในทั่วโลกนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการสะท้อนวัฒนธรรมของจีน วัดแห่งนี้นั้นตอนนี้คนทั่วโลก รู้จัก และวัดแห่งนี้ ที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักก็คือการท่องเที่ยว วันนี้ วัดเส้าหลินนั้นได้เปิดการท่องเที่ยวเข้าสู่พุทธศาสนา ประเทศไทยล่ะครับเราจะทำยังไงให้เกิดการท่องเที่ยวสู่พุทธศาสนา วันนี้ในแต่ละปีนั้นมีชาวต่างประเทศมาเที่ยวที่ประเทศไทยกว่า 20 ล้านคนใน 20 ล้านคนนั้นล้วนแต่ไปเที่ยววัดครับ แต่การที่ไปเที่ยววัดนั้นทำยังไงให้เกิดความรู้ทางพุทธศาสนา ทำยังไงให้เกิดการเผยแผ่ สิ่งที่ดีๆของพุทธศาสนาสู่สังคมโลกผมว่านั่นเป็นโจทย์นะครับเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเราควรจะมาศึกษาดูผมว่านั่นเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับว่าการท่องเที่ยวของเมืองไทยเรานั้นไม่ควรมองข้ามเรื่องของคำว่าพุทธศาสนาสู่การท่องเที่ยวครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ